วันนี้มีค่ายมาชวนไปกันอีกแล้วครับ กับ Pre-Camp ค่ายเปิดประตูสู่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครั้งที่ 30 โดยในปีนี้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ในธีมที่มีชื่อว่า Legal Spy ปฏิบัติการสายลับแห่งเมืองลอเบิร์ก เปิดรับสมัครน้องๆชั้นม สี่ ถึงม หก ที่สนใจอยากเข้าคณะนิติศาสตร์ หรือกำลังลังเลว่าจะเรียนกฎหมายดีหรือไม่ มาเข้าร่วมปฏิบัติการสายลับไปด้วยกัน ค่ายนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายน หกห้า เป็นแบบค้างคืนที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ค่าย Pre-Camp เปิดประตูสู่นิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสมัครได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้